ปิยพงศ์สอนศรีแก้วครับ
ค่ะ เป็นหยังเราคือเลือกใช้โดรนการเกษตรของ DJI ค่ะ ในการเอามาใช้เฮ็ดงาน
เพื่อมาใส่สวนตัวครับ รับจ้างครับ
แล้วบัดนี้เราคือได้เข้าไปใช้บริการคูโบต้าสารคามค่ะ มีผู้ใดแนะนำไปบ่หรือว่าเราตั้งใจเข้าไปใช้บริการค่ะ
เฮาตั้งใจเพราะว่าได้เห็นการโฆษณารีวิว แล้วก็ มีคนบอกว่าสารคาม บริการดีดูแลลูกค้าดีผมได้เข้าไป ใส่บริการครับ20P 20 Pro
ตั้งแต่ใช้งานมาเป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ผลตอบรับในการทำงาน
ก็ถือว่า ดี ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้ามีเกษตรกรท่านอื่นๆ หรือคนที่เรารู้จักนะคะ อยากสนใจโดรนการเกษตรคือของเรานี่ล่ะ เราอยากแนะนำว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
ผมก็บอกว่ามันเป็นตัวเลือกทางเลือกที่ดี ใส่กะ ถือว่าบ่มีปัญหาครับมันก็ ลูกค้าที่ตอบรับมากเขาก็ว่าเห็นแล้วเขาก็ประทับใจครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน